ສະບາຍດີທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາຈະມາສືບຕໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ປ້າໂທ້ທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ຕະຫຼາດຄືມາໂຫດແທ້ເນາະ ວ່າຊິມາສືບຕໍ່ປັ່ນພອດເນາະ ໃນມື້ທີສີ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ຄລິບວານນີ້ເຮົາປັ່ນມາຮອດ ອ່າ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญเนาะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ เพราะว่าได้โน้ตใส่ตาตารางไว้เนาะ อันนี้แม่นเป็นเดือนที่เดือนเก้าเนาะทุกคนเนาะ เป็นของเดือน อ่า เป็นของเดือนสิบเนาะ เป็นของเดือนสิบบ่แม่นเดือนเก้าเนาะ เพราะว่าเดือนเก้าบ่ได้โน้ตเนาะ ก็เลยว่าเออ ลองมาโน้ตใส่ Excel ลองเบิ่งเนาะ ว่าสิไปฮอดไสเนาะ โดยเป้าหมายเนาะ เป้าหมายแต่ละมื้อก็น่าจะประมาณอ่า สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนเด้อ อันนี้แม่นอ่า เป้าหมายเนาะ เป้าหมาย แต่ว่าปัจจุบันนี้เราปั่นมาได้สามมื้อแล้วเนาะ มื้อที่สี่นี่เนาะ เราสิปั่นต่อเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ สามพัน เอ่อ ของ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นี่แม่นตกอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ มาเบิ่งว่าเราสิเทรดไปฮอดไสเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะ อู้ XRP ค่อนข้างว่าโหดหลายเนาะ บ่เป็นตาเทรดเลย Dogecoin คือกันเนาะ เหรียญน้อยมักเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เหรียญใหญ่ผัดนิ่งๆเนาะทุกคนเนาะ อ่า เหรียญใหญ่นิ่งๆ แล้วก็ Ethereum โอ้ ค่อนข้างว่าเทรดยากเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ ถ้าเป็นลักษณะแนวนี้ค่อนข้างว่าเทรดยากหลายเนาะ อืม โอเค มา จะมาสืบต่อเนาะ ยากก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเราได้ตั้งเป้าแล้วมื้อละ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยเดินเอาเนาะ ค่อยเดินเอา คิดว่า มันก็สิมีไม้ที่มั่นใจและก็ไม้ที่บ่มั่นใจนำเนาะ โอเค เดี๋ยวจะวิเคราะห์เนาะทุกคนเนาะ ก็รู้สึกว่ามี Ethereum นี่แหละเนาะ เป็นตาเทรดแหน่ เพราะว่ามื้อนี้ทองคำแม่นบ่มีสัญญาณมาเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์สัญญาณปิดเนาะ โอเค มา เรามาเทรด Ethereum เด้อทุกคนเด้อเนาะ จะเดินไม้ที่หนึ่งเนาะ จะเดินไม้ที่หนึ่งอยู่ สามสิบจุดห้าห้า เนาะ ดอลลาร์เนาะ มาเบิ่งว่า โอ้ ค่อนข้างว่าเสี่ยงได้นี่เนาะ ตลาดแนวนี้เนาะ โอเคเด้อ มี volume ซื้อเข้าแต่ว่าน้อยหลายเนาะ ตลาดค่อนข้างว่าเสี่ยงๆเนาะ ซีมซื้อเด้อไม้ที่หนึ่งเนาะ อาจารย์มักซื้อเด้อไม้นี้เด้อ อาจารย์มักซื้อเด้อ แต่อย่าลืมว่าตลาดยังเป็นเทรนขาลงอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่ ยังลงอยู่ยังลงอยู่เด้อยังลงอยู่เนาะ ยังเสี่ยงอยู่เด้อเนาะ อันนี้ตีให้เบิ่งเด้อ โอ้กะเสี่ยงอยู่เนาะเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงมานี่ ตลาดวันเสาร์วันอาทิตย์มันก็นิ่งแน่เนาะ สาม สอง หนึ่ง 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 วินบ่โอเคสวยงามเด้อทุกคนเด้อวินหมายที่หนึ่งเนาะ อืม ไปต่อไปต่อ สามสิบเหรียญซะ รู้สึกว่าตึงๆโพดตลาดนี่ โอเค ขึ้นบ่ได้ทุกคนเนาะขึ้นบ่ได้เด้อไม้นี้เด้อ ค่อนข้างว่าเทรดยากได้ตลาดแนวนี้เนาะ ขายไม้หนึ่งเด้อ ขายขายขายตามแต่มันตลาดมันก็อยากนิ่งๆเนาะก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เนาะยังมีความเสี่ยงอยู่ ลงมาแล้วกลับโตลงมาแล้วกลับโตมีโอกาสดีดขึ้นเนาะมีโอกาสดีดขึ้นได้ อันนี้คือเทรนเนาะ ที่แนวรับ อันนี้ก็เป็นแนวต้านได้คือกันโอเคเสียเนาะ บ่เป็นหยัง เสียใหม่ ที่จริงแล้วมันเป็นนี่มันเป็นแนวมาแต่ผิดเนาะทุกคนนะ อันนี้ลองมาตีเบิ่งเนาะแต่ว่า ค่อนข้างว่านิ่งหลายเนาะตลาดเนาะ ไม้ที่สอง หกสิบห้าเนาะอาจารย์จะไปหกสิบห้าเหรียญ เป้าหมายเฮา สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันฮอดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ขาย ขายตามน้ำเลยเนาะขายตามน้ำแต่ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังเสี่ยงอยู่เนาะ ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสพักโตเพราะว่า หนึ่ง สอง สามมันกลับหนึ่ง สอง สามมันกลับแนวนี้เด้ทุกคนเนาะนี่แพทเทิร์นมันเนาะ แต่พีลงมาเลยเนาะไล่ลงมาเนาะ โอกาสกลับโตก็สูงเนาะแต่ว่าก็ลุ้นได้เด้อใหม่นี่เพราะว่ามันทะลุเส้นสามสิบลงมาละเนาะ อ่าโอ้ลงมายาวๆเลยลูกใหม่ที่สองนี่ลูกโอเค ทะลุเรียบร้อยเนาะ สวย อ่าชนะเนาะชนะเขากลับมาเดินใหม่ที่หนึ่งคือเก่าแล้วทุกคน อันนี้คือ ระเบียบวินัยเนาะการเทรดทุกคนต้องมีเลยเนาะ ให้ทุกคนมีเด้อ เพราะว่าทุกๆการเทรดมันก็เสี่ยงอยู่แล้วเนาะคันเราบ่มีวินัยแน่นอนทุกคนเนาะ อาจจะเห็นให้เรา หัวร้อนเนาะนำต้นทุนอิหยังต่างๆสุดท้ายก็ พอแตกเนาะ โอเคซื้อเข้าใบหนึ่งก่อนเนาะซื้อเข้าใบหนึ่ง ເທຣດສາມໄມ້ເນາະ ສາມໄມ້ຊະນະສອງເສຍໜຶ່ງ ໂອ້ ຊື້ເຂົ້າວ່າຊັ້ນ ໄມ້ນີ້ອາຈານເຂົ້າອໍເດີບາຍເນາະ ລາຄາສັດຈວດລົງຫຼຸມເລີຍ ໂອ້ໂທ້ ແຮງເທຂາຍເຂົ້າມາເນາະ ทะลุอย่างรุนแรงเนาะ โอเค บ่เป็นหยังเนาะ ปรับเงิน ไป เดินต่อเฮา ไม้ที่สองเนาะ มากับตัวแทงนี้เนาะ ถ้าแทงนี้ขึ้นว่าปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของใส ของแท่งเทียนสีแดงแล้วทรงจงใส่เนาะ แท่งเทียนสีเขียวจงใส่นำซื้อเนาะ ถ้าปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่นี้ยังบ่มั่นใจเนาะ ถ้าปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแท่งซื้อยังบ่มั่นใจเนาะ ซื้อ ขึ้นมาปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บ่มีใส่เนาะ ก็ยังเสี่ยง โอกาสกลับตัวยังสูงเนาะ อันนี้เทรดตามแท่งเทียนเนาะ แพทเทิร์นตัวนี้ โอกาสวินก็สูงเด้อทุกคนเด้อ คันตลาดบ่สวิงได้เนาะ มีโอกาสชนะได้เนาะ มีโอกาสชนะ มีโอกาสชนะเด้อ อืม ป๊า แบบ แบบมันเฮ็ดเฮาขนาดเลยเนาะ ตลาดนี่ สุดยอด สุดยอด แต่ว่าชนะอยู่เนาะ ก็ค่อนข้างว่าเสี่ยงเนาะ สิฮอด สามสิบ สิฮอดอัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด อยู่บ่นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ค่อนข้างเสี่ยงเลยไม้นี้เนาะ อืม ซื้ออีกไม้หนึ่งเนาะ ซื้ออีกไม้หนึ่ง ซื้ออีกไม้หนึ่งเด้อทุกคนเด้อ ขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นได้บ่ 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 ปาดโถ่ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง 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 สวย สวยงามเนาะทุกคนเนาะ สวยงามเด้อ อืม อีกใหม่เนาะ อีกใหม่ อีกใหม่ ตลาดนี่ มีแฮงซื้อเขาแต่ว่ากลับตัวลงมาเนาะ โอเค ຂາຍເນາະ ແຕ່ກໍສ່ຽງໄດ໋ເນາະ ແຕ່ກໍສ່ຽງ ຍັງມີແຮງຊື້ຢູ່ເນາະ ສ່ຽງຫຼາຍເດີໄມ້ນີ້ເດີເນາະ ຍັງມີແຮງຊື້ເຂົ້າ ໂອກາດຂຶ້ນກໍສູງເນາະ. ສ່ຽງຢູ່ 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 ອາຈານເຂົ້າຂາຍໄວ້ນີ້ເດີ ເຂົ້າຂາຍ. ອືມ ເນັ່ງໄວ້ເລີຍເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ສະເໝີ ຄິດວ່າຊິສະເໝີເນາະ ບໍ່ສະເໝີລະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ນັ່ງເບິ່ງຕະຫຼາດກ່ອນເນາະ. ຮູ້ສຶກວ່າມັນແບບຕຶງໆ ວິເຄາະຍາກໆເນາະມື້ນີ້ເນາະ ຕະຫຼາດຕອນແລງວັນອາທິດທຸກຄົນເນາະ ນັ່ງເບິ່ງກ່ອນ. ອືມ ເຮົາຍັງໄດ້ໜຶ່ງເສຍໜຶ່ງຢູ່ເນາະ ເຮົາຍັງມີກຳໄລ ເພາະວ່າເຮົາຄູນເງິນເນາະ. ໄມ້ທີສອງ ຜ່ານກ່ອນ ຜ່ານກ່ອນໄມ້ນີ້ ທີ່ຈິງມັກຊື້ເນາະ ແຕ່ວ່າຜ່ານກ່ອນເດີ. ມາຕຳເສັ້ນຫ້າສິບເນາະ ມາຕຳເສັ້ນຫ້າສິບ. ໂອ້ ວອລຸ່ມຊື້ເຂົ້າຫຼາຍເດີຊ່ວງນີ້ເດີເນາະ. ອັນນີ້ຄືວອລຸ່ມຊື້ເດີທຸກຄົນເດີເນາະ. ນັ່ງເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ປິດຊື້ຢ່າງສວຍງາມເລີຍເນາະ ປິດຊື້ຢ່າງສວຍງາມ. ອືມ ໄມ້ທີສອງເດີ ມີແຮງຊື້ເຂົ້າມາຫຼາຍເນາະ. ຂາຍເດີ ຂໍສວນໄມ້ໜຶ່ງກ່ອນເນາະ <coughs> ຂໍສວນໄມ້ໜຶ່ງໄມ້ນີ້ ເພາະວ່າແນ່ນອນທຸກຄົນເນາະ ແພັດເທີນທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນກໍຄື ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ກັບ ໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ ສີ່ກັບ ໜຶ່ງ ສາມ ກັບ ໜຶ່ງ. ອັນນີ້ແມ່ນໜ້າຈະໄດ້ເນາະ ໜ້າຈະ ໜ້າຈະກັບໂຕໄດ້ລົງມາເນາະ ກໍລໍລຸ້ນນຳກັນນະ ຕອນນີ້ກໍຍັງສ່ຽງຢູ່ໄດ໋ເນາະທຸກຄົນ ຍັງສ່ຽງ ຍັງສ່ຽງເດີ. ສວຍ ໂອ້ ເກືອບແບບລຸ້ນແບບອັນນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມັນຮູ້ສຶກວ່າຊະນະໜຶ່ງເສຍໜຶ່ງ ຊະນະໜຶ່ງເສຍໜຶ່ງເນາະ. ຕາມແຜນເນາະຂອງອາຈານກໍຄືເອົາ ສິບເປີເຊັນ ຂອງຕົ້ນທຶນເນາະ ກໍຖືວ່າເຮົາຍັງມີກຳໄລເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຊະນະໜຶ່ງເສຍໜຶ່ງແນວນີ້ເຮົາກໍຍັງມີກຳໄລຢູ່ເນາະ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ຄືຜົນການເທຣດເນາະຂອງອາຈານເນາະ.
อ่า ສະແດງວ່າເຮົາໄດ້ຕາມເປົ້າເນາະ ກໍຄືເປົ້າໝາຍຂອງອາຈານແມ່ນໄປຮອດ ອ່າ ໜຶ່ງພັນຫ້າຮ້ອຍຊາວຫ້າ ຫຼຽນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຮອດ ສີ່ສິບ ຫຼຽນເນາະ ລື່ນ ລື່ນເປົ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາເດີນຄູນເງິນມັນກໍສ່ຽງເນາະ ຖ້າວ່າມັນລົບມັນກໍຈະລົບຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ຄືເທຣດໃຫ້ເບິ່ງເລີຍເນາະ ເກັບມື້ລະ ສິບເປີເຊັນ ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າທຸກຄົນຕ້ອງມີຕົ້ນທຶນແດ່ເນາະ ຖ້າເຮົາທຶນໜ້ອຍຫຼາຍມັນກໍເທຣດຍາກເນາະ. ຖ້າທຶນ ສິບ ຫຼຽນ ຊາວ ຫຼຽນນີ້ ອາຈານຄິດວ່າມັນນຳທຶນຍາກເນາະ ຢ່າງຂີ້ຫຼ້າຍກໍປະມານ ຫ້າສິບ ຫຼືວ່າ ສາມສິບ ຂຶ້ນມາຊະຢ່າງໜ້ອຍເນາະ ຫາ ຫ້າຮ້ອຍ ຫຼືວ່າ ພັນໜຶ່ງ ນີ້ເທຣດງ່າຍເນາະ ຄ່ອນຂ້າງວ່າເທຣດງ່າຍ. ແລ້ວສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ໃດເນາະຕິດຕາມຊ່ອງ YouTube ຂອງອາຈານເນາະ ຢາກໃຫ້ອາຈານເຮັດເນາະ ອັນນີ້ຄືຊື່ຊ່ອງຂອງອາຈານເນາະ ຢາກໃຫ້ອາຈານອັດຄລິບການຮຽນການສອນແນວໃດເນາະ ທຸກຄົນເນາະສາມາດຄອມເມັນ ຫຼືວ່າ ອ່າ ທັກທາຍອາຈານຢູ່ ຢູ່ໃນຊ່ອງຂອງອາຈານນີ້ໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບໃນມື້ນີ້ເນາະ ມື້ທີສີ່ກໍຖືວ່າຜ່ານພົ້ນໄປເນາະ ໂດຍການ <laughs> ເກືອບບໍ່ລອດເນາະ ກໍຄືຊະນະໜຶ່ງເສຍໜຶ່ງຢູ່ ຖືວ່າຍັງມີກຳໄລເນາະທຸກຄົນເນາະ.